มาดใหม่โฉมใหม่ใช้ลายจัดเต็มกับ ASUS TUF FA506IU มาพร้อมกับ Ryzen 4800H รุ่นใหม่ล่าสุด บอกเลยว่าแม่งโคตรแรง แรงกว่าเดสก์ท็อปอีก อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ต้องไปดู สวัสดีชาวใต้โต๊ะคอมทุกๆคนนะครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมคนเดิมครับ เพียงแค่วันนี้เนี่ยใส่แว่นดำมานิดหน่อยต้องขออนุญาตนะครับพอดีว่าไปเลเซอร์ตามาแล้วตามันสู้แสงไม่ได้ โดนแสงแล้วน้ำตาจะไหลก็ต้องใส่แว่นดำนิดนึง แต่สาระสำคัญเลยเนี่ย วันนี้เราอยู่กับเจ้าโน้ตบุ๊ก gaming ที่หลายๆคนนะครับ รอคอยกันมาอย่างยาวนาน มันคือเจ้า TUF Gaming A15 ครับ หรือว่ารหัสชื่อรุ่นเนี่ยมันคือ FA506IU นั่นเอง ตัวนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับ CPU Ryzen 4000 Series ครับ ที่บอกเลยว่าแรงกว่า Desktop Gaming หลาย ๆ ตัวเลยก็ว่าได้ นี่โน้ตบุ๊กนะครับ แต่แรงกว่า Desktop แรงกว่า Ryzen 7 2700 แรงกว่า i7 8700K เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาลองพูดถึงสเปคของมันดีกว่านะครับ ว่าของใหม่แบบนี้มาพร้อมกับสเปคอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยครับ CPU เป็น Ryzen 7 4800H ครับ การ์ดจอ GeForce GTX 1660 Ti RAM 8 GB DDR4 Bus 3200 MHz SSD 512 GB หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 144 Hz Adaptive Sync มี Windows 10 แท้มาให้พร้อมใช้งานแล้วก็ Perfect Warranty ครับ ราคาอยู่ที่ 32,990 บาทเท่านั้นนั่นเอง เปิดตัวมาราคาเกิน 30,000 แต่อยากรู้ว่ามันมีดียังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับสำหรับการออกแบบดีไซน์กลิ่นอายยังคง TUF Gaming ครับ แต่ที่โดดเด่นเพิ่มเติมแล้วมันแปลกตาไปอย่างมากคือ ตัวฝา body เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจากเดิมที่มันเป็นพลาสติกนะฮะ คราวนี้เขาใช้เป็นอลูมิเนียมครับ ปั๊มขึ้นรูปมา เขาจะใช้สี Fortress Grey นะครับ ให้ความเรียบหรูแต่แฝงไว้ด้วยความแข็งแกร่งอึดถึกบึกบึน แล้วก็ยังมีจุด 4 จุดตรงนี้เนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนหมุดย้ำที่เอาไว้สร้างพวกเรือรบ สร้างพวกเครื่องบินรบยุคเก่าๆนะฮะ เมื่อเรามองเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบแข็งแกร่ง แล้วก็มีความอึดถึกบึกบึนในสไตล์ military นั่นเองนะครับ ตรงกลางครับมีโลโก้ TUF จากเดิมที่จะเป็นโลโก้ ASUS แต่ว่าเปลี่ยนแล้วนะครับ มีความเป็น TUF Gaming มากขึ้น ส่วนด้านล่างช่องก็มีการเว้าเข้าไปครับ เพื่อช่วยในการระบายความร้อน เวลาเปิดฝาเครื่องขึ้นมาใช่ไหมตัวขอบเครื่องด้านล่างเนี่ยมันจะได้ไม่ไปบังช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยนะครับสามารถกางออกมาได้มากถึงประมาณ 150 องศาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องด้วยมือเดียวนะครับ สามารถเปิดได้ ก็อาจจะต้องใช้แรงฝืนๆนิดนึง แต่แนะนำว่าเปิดเครื่อง 2 มือดีกว่า อีกทั้งเนี่ยยังมีติ่งตรงนี้นะครับ ช่วยให้เราสามารถเปิดเครื่องได้ง่ายขึ้น มันยื่นออกมารับกับนิ้วมือ เราไม่ต้องเอาเล็บไปแซะไปแงะเพื่อจะเปิดมันขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดออกมาเนี่ย เราจะเจอกับหน้าจอครับ ขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 144 Hz มี Adaptive Sync ครับ และหลายคนสงสัย Adaptive Sync คืออะไรวะพี่ ก็เหมือนกับ Free Sync G Sync นั่นแหละครับ มันใช้หลักการเดียวกันทำงานเหมือนกันเลยแค่ชื่อเรียกแตกต่างกันเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวหน้าจอ coat ผิวแบบด้านป้องกันแสงสะท้อนมานะครับ แล้วก็ในส่วนของขอบจอเป็นจอขอบบาง narrow border มีกล้องเว็บแคมแล้วก็ไมโครโฟนมาให้ตามสไตล์เดิม ตรงกลางครับมีโลโก้ ASUS ถัดลงมาครับที่ตัวเครื่องด้านล่างกันบ้างดีกว่า อย่างแรกจุดเด่นเลยครับคือปุ่ม power ปุ่ม power เนี่ยมันจะดูแตกต่างจากรุ่นเก่าที่จะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับแตกต่างจาก 505 โดยสิ้นเชิง และที่สำคัญเลยคือรุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นการระบายความร้อนครับ ดูดลมเย็นเข้าจากด้านบนตัวเครื่อง สังเกตว่าจะมีช่องครับ เป็นช่องเป็นร่องเป็นร่องเนี่ยเอาไว้ดูดลมเย็นเข้า ถึงแม้ว่าเราจะเล่นบนที่นอน เอามาเล่นบนตัก ตัวเครื่องก็สามารถระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีปัญหาอะไรไปอุดตันช่องระบายความร้อนอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งวัสดุในการทำตัวเครื่องบริเวณนี้นะครับเป็นพลาสติกหมดเลย แล้วก็จะมีการเล่น texture ครับเป็นเส้นเส้นตัดกันไปตัดกันมามองดูแล้วเหมือนโลหะ เวลาสะท้อนแสงไฟเนี่ยมันจะมองดูมีมิติสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันความร้อนจากตัวเครื่องเนี่ยจะส่งผ่านพื้นผิวเข้ามาสู่มือเราทำให้เวลาเราใช้งานเราวางมือเนี่ยมันไม่รู้สึกร้อนมือนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านบนครับยังมีการวางตำแหน่งไฟแสดงสถานะตัวเครื่อง 4 จุด แล้วก็โลโก้ TUF Gaming เป็นผิวนูนขึ้นมานะครับ รับกับตัวเครื่องบริเวณนี้พอดี เมื่อเราปิดฝาเนี่ยมันจะเห็นตัวเครื่องมี layer มีมิติดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ถัดมาครับที่ตัวคีย์บอร์ด ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็น Full Key 104 ปุ่มคีย์บอร์ดก็สไตล์เดิมเลยนะครับ เหมือนกับว่ายกคีย์บอร์ดทับตัวเก่ามาใส่ตัวนี้เลยก็ว่าได้ แล้วก็ในส่วนของการวาง layout ต่างๆ มีnumpad มาให้ ปุ่ม function key ก็มีตั้งแต่ F1 ถึง F12 นะครับ ปรับแต่งแสงไฟปรับไฟคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถปรับได้ที่ปุ่ม Arrow Key Arrow Key ก็จะเป็นแบบย่อขนาดเล็กๆ หน่อยอาจจะกดยากนิดนึงเวลาใช้งานนะครับ ส่วนปุ่ม WASD ครับ มาในสไตล์ FPS เลยก็ว่าได้ เป็นปุ่มแบบสายมีไฟลอดเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีระยะ Key Travel ที่ 1.8 มิลลิเมตรนะครับ ใช้เทคโนโลยี Overstroke ในการออกแบบนะครับ ลดการปุ่มลั่น การกดปุ่มแล้วกดวืดอะไรประมาณนี้ แล้วทาง ASUS เนี่ยเขาเคลมปุ่มไว้นะครับว่ากดได้แข็งแรงทนทานยาวนานกว่า 20 ล้านครั้งกันเลยทีเดียว ที่สำคัญครับคือเรื่องความสวยงามมี ASUS Aura RGB ครับ ปรับแต่งแสงไฟได้ 4 โหมด ปรับระดับแสงไฟได้ ถือว่าคีย์บอร์ดมองดูแล้วก็สวยงามนะครับ ส่วน feel การกดปุ่ม feel การใช้งานก็ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าพิมพ์งานก็มันมือไม่แพ้กันเดี๋ยวลองฟังเสียงปุ่มกดดูครับ เสียงก็จะไม่ลั่นมากนะครับ เงียบๆกึบๆ ตามสไตล์ TUF Gaming รุ่นเก่า ตัวคีย์บอร์ดคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับที่ตัว Touchpad ซึ่ง Touchpad เนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ การวางปุ่มกดเป็นแบบแยกปุ่มนะครับ ไม่ใช่ปุ่มซ่อน แล้วเป็นปุ่มกดแบบว่านุ่มๆอ่ะกดลงไปแล้วมันจะนุ่มๆ ยุ่นๆมือ มันจะไม่เป็นแบบว่าปุ่มกดแบบซ่อนแล้วกดลงไปดังป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าให้สัมผัสการตอบสนองที่ดีกว่า แล้วก็กดใช้งานได้ง่ายกว่าด้วย ไม่ต้องคลำหามุม touchpad เพื่อกดปุ่มให้มันยุ่งยาก แล้วก็การ touch เนี่ยสามารถ touch ได้ค่อนข้างลื่นไหลครับ ถึงแม้ว่ามือจะเหนียว มือจะมีเหงื่อ ก็สามารถ touch ได้ไม่มีสะดุดอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีการแต้มตรงขอบตรงมุม เพิ่มกรอบอะไรนิดๆหน่อยๆเป็นลูกเล่นของเขานั่นแหละครับ ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆ ข้างๆ touchpad เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ฟีเจอร์นะครับ บอกชื่อรุ่นบอกฟีเจอร์ต่างๆ ที่สำคัญเลยนะครับ มีโลโก้ Ryzen 7 4000 Series ดูให้เห็นกันเป็นบุญตากันเลยว่าตัวนี้ 4,000 แน่นอน แล้วก็ถัดมาครับที่พอร์ตการเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าก็มีการพัฒนาขึ้นนะครับ ฝั่งขวาจากรุ่นเก่าที่มันจะดูโล่งๆใช่ไหมตัวนี้ครับเขาจะเพิ่มเป็น USB 2.0 มาให้แล้ว 1 พอร์ตที่ด้านข้างนะครับ ก็ยังดีนะที่เพิ่มมาให้จากเดิมที่มันจะเรียบๆโล่งๆเลย แล้วก็จะมี Kensington Lock 1 ช่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางขวามือนี่ ก็จะมีแจ็ค 3.5 Audio Mic and Headphone Combo USB 3.1 Super Speed รองรับ DisplayPort ด้วย USB 3.1 2 พอร์ต HDMI RJ45 แล้วก็ช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ในส่วนของด้านหลังนี่ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ออกแบบมาเน้นการดีไซน์สวยงาม เป็นช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ 2 ช่องนะครับ มองเข้าไปเนี่ยจะเห็นฟินระบายความร้อนอยู่ภายใน เป็นแบบทองแดงเปลือยๆมาเลยนะครับ มองดูไกลๆแล้วมันโดดเด่นอ่ะ มันดูมีมิติมากขึ้นอ่ะ มันจะไม่มืดๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งทางขวามือจะมีช่องระบายความร้อนอีกหนึ่งช่องนะครับ แต่ช่องนี้เนี่ยจะทำตัวฟินระบายความร้อนเป็นสีดำนะ เพื่อไม่ให้ดูตัดกับตัวเครื่องมากจนเกินไปนั่นเอง ส่วนด้านใต้ตัวเครื่องนี่ก็ออกแบบมาโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะครับ เขาใช้วัสดุเป็นพลาสติกนะครับผสมซิลิคอนคาร์ไบรท์ทำให้มันมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น และเขายังบอกว่าทำเป็นรูปทรงแบบรังผึ้งครับหรือว่า honeycomb ทำให้มันมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น แต่ก็เพื่อความสวยงามมาแล้วครับ เอาหลักๆเลยนะ แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจาก 505 ตัวเก่านะครับ คือการเจาะช่องดูดลมเข้า บอกเลยว่าตัดช่องน้อยมาแต่พอตัวมากๆ สงสัยคิดว่ากลัวจะเย็นเกินไปนะครับ เจาะช่องมาแบบเนี่ย มีช่องเล็กๆๆเป็นหย่อมๆ คือบอกตรงๆว่าเขาเน้นดูดลมเข้าจากด้านบนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องลำโพงอะไรต่างๆ อยู่บริเวณด้านข้างครับ ซ้ายขวาแยกสเตอริโอ มีมาทั้งหมด 4 ช่องในการถ้า 505 รุ่นเก่าเนี่ยจะมีช่องแค่ 2 ช่องเท่านั้นครับ ตัวนี้จะเจาะช่องยิงออกมาด้านข้างด้วยจากเดิมที่ยิงลงล่างอย่างเดียว ซึ่งระบบลำโพงนะครับเขาใช้ DTS X Ultra นะครับทำให้เสียงเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่ามาก เขาบอกนะครับว่าเสียงเนี่ยดังกว่ารุ่นเก่าถึง 1.8 เท่า และก็เสียงเบสเนี่ยลึกกว่ารุ่นเก่า 2.7 เท่านะครับ แต่เอาจริงๆที่ผมใช้นะ คือเขามีการออกแบบดอกลำโพงเนี่ยสร้างห้องเสียงขึ้นมานะครับ ให้เสียงมันก้องอยู่ภายใน ทำให้เสียงเนี่ยมันดังขึ้นมีเบสที่มากขึ้น แต่ก็ต้องแลกมาด้วยรายละเอียดเสียงกับคุณภาพของเสียงที่ค่อนข้างจะธรรมดาธรรมดาไปสักหน่อย เอาไปฟังเพลงแบบเมทัลมีเครื่องดนตรีเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าแยกแยะเสียงเครื่องดนตรีก็ได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่อง Sound Stage เรื่องเบสเรื่อง Impact เนี่ยมันดีขึ้น แต่ก็ต้องแลกมาด้วยเรื่องคุณภาพรายละเอียดของเสียงนั่นเองนะครับ แต่โดยรวมก็เปิดใช้งานฟังเพลงเล่นเกมดูหนังเสียงดังฟังชัดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครที่จะต่อหูฟังนะครับเขาจะมีชิป DAC แปลงจากเสียงธรรมดาให้กลายเป็น 7.1 Virtual ทำให้มิติเสียงในการเล่นเกมเนี่ยแยกแยะเสียงรายละเอียดเสียงได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็การแกะตัวเครื่องมาดูภายในเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่โอ้แกะยากมาก เพราะว่ามันใช้น็อตมาถึง 3 ขนาดด้วยกัน มีเล็ก มีสั้น มียาว เสียบผิดรูเมื่อไหร่บรรลัยตัวเครื่องอาจจะทะลุได้ อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเวลาแกะเนี่ย เอาน็อตมาวางเรียงจดจำตำแหน่งน็อตแต่ละรูแต่ละตัวให้ดีๆ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ASUS เนี่ยเขาต้องใช้น็อตหลายขนาดด้วย ทั้งที่แบรนด์อื่นเขาก็ใช้ขนาดเดียวกันทั้งนั้น ประกอบง่ายถอดใส่ก็ง่ายไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับ แต่ก็เมื่อเปิดออกมาแล้วครับ จะเจอกับภายในครับ มีชุดระบายความร้อน Intelligent Cooling ครับ มาพร้อมกับ Heat Pipe ถึง 3 เส้น แล้วก็พัดลมระบายความร้อนขนาด 12 โวลต์ 2 ตัว ซึ่งตัวพัดลมเนี่ยมีระบบ Anti Dust ครับ ช่วยลดฝุ่นที่จะเข้าไปสะสมในใบพัดลม แล้วก็ตัว Heat Pipe นำความร้อนเข้าสู่ชุดฟินระบายความร้อนแบบบางพิเศษอีก 3 ชุดนะครับ เรื่องการระบายความร้อนเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันตอน test ถัดมาครับที่ตัวแรมให้แรมมา8 กิก 1 แถว bus 3,200 สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีก 1 แถวนะครับ จะใส่8 กิกก็ได้ หรือจะเป็น 16 กิกก็ได้ หรือว่าจะอัปเกรดแรมครับให้สูงสุดได้ที่ 32 กิกะไบต์กันเลยทีเดียว ส่วน SSD เนี่ยแบบ M.2 นะครับ PCIe เขามีมาให้แล้ว 1 ตัว สามารถอัปเกรดเป็น SSD แบบ SATA เพิ่มได้อีก 1 ตัวนะครับ สาเหตุที่เขาทำให้เราสามารถอัปเกรด SSD เพิ่มได้อีก 1 ตัว เพราะว่าเขาย้าย M2 Wi-Fi ไปใต้ตัว M2 PCIe นะครับ แบบให้มันอยู่ซ้อนกันเลยอะทำให้สามารถอัปเกรด SSD แบบ M.2 เพิ่มได้อีก 1 ตัวนั่นเองนะครับ แต่ต้องเป็น SATA เท่านั้นนะ แล้วก็ตัว Wi-Fi ที่ให้มาเนี่ยเป็นแบบ 802.11 AC ก็คือมาตรฐานเก่าเป็น Wi-Fi 5 นั่นแหละครับ แล้วก็ยังมี Bluetooth 5.0 มาให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของความจุตัวเครื่องเนี่ย ถ้าของเดิมให้มาคิดว่าไม่พอนะ ใส่ฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD ขนาด 2.5 นิ้วเพิ่มได้อีก 1 ตัว ส่วนแบตเตอรี่ครับก็มีขนาดใหญ่ ผมวัดแบตเตอรี่ด้วยโปรแกรม Battery Monitor นะครับ ตอนวัดก็เปิดแสงหน้าจอ 50%ปิดไฟคีย์บอร์ด เปิด YouTube ฟังเพลงไปเรื่อย วัดได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงในการใช้งานต่อเนื่องนะครับ โดยรวมเนี่ยตัวเครื่องภายในตัวเครื่องภายนอกเนี่ยออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่เอาของเก่ามาเปลี่ยน CPU ย้อมแมวขาย ผมบอกไว้เลยว่าเจ้า TUF FA506 ตัวนี้เนี่ยมันคือ All New TUF Gen ใหม่ของจริงเลยนะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซอฟต์แวร์ ROG Armoury Crate ซึ่งจะช่วยในการปรับแต่งตัวเครื่องปรับโหมดการใช้งานการเข้าถึงตัวเกมการตั้งค่าอะไรต่างๆ นานา ได้อย่างเยอะแยะมากมาย ตัวเครื่องเนี่ยผมทำการทดสอบนะครับในโหมดเทอร์โบเท่านั้นนะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบนะครับนี่ตัวเครื่องครับซื้อมาแล้วเขาจะแถมสติกเกอร์เจ้าสติกเกอร์ TUF นะครับเป็นแนวแนวแบบกราฟฟิตี้แนวแนวแบบ TUF We got your back อะไรประมาณนี้ดูเป็นสติกเกอร์แบบพรีเมียมสวยงามครับ เอาไปติดรถติดตู้เย็นติดโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้ตามใจต้องการเป็นสติกเกอร์แนวเท่ๆ cool ๆในสไตล์ military กราฟฟิตี้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับคือน้ำหนัก ตัวเครื่องเนี่ยหนักเพียงแค่ 2.3 กิโลกรัมเท่านั้นนั่นเอง แล้วความหนาเนี่ยหนาสุดอยู่ประมาณ 2.49 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ขนาด 180 วัตต์ น้ำหนักอยู่เพียง 525 กรัมเท่านั้นครับ ก็จะตัวอะแดปเตอร์นี้นะครับ ออกแบบมาเหลี่ยมๆ คมๆ ดูแล้วก็ไม่ลำบากในการพกพาอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ เริ่มจากโปรแกรม CPU Z กันก่อนเลย CPU ครับ Ryzen 7 4800H 8 Core 16 Thread ครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นแค่ 4 Core 8 Thread เท่านั้น อันนี้เป็นอานิสงส์นะครับ มาจาก 7 นาโนเมตรที่ TSMC เขาผลิตมาให้ ทำให้มันสามารถยัด core ได้มากขึ้น ยัด thread ได้มากขึ้น มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นด้วยนั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับ Ryzen 7 3750H เนี่ย มันจะเป็นแค่ 4 Core 8 Thread base clock สูงสุดประมาณ 3.8 เท่านั้น ถือว่า 7 นาโนเมตรครับทำความแรงให้กับเจ้า Ryzen 7 4800H เนี่ยได้เยอะขึ้นมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ อีกทั้ง TDP ครับ รุ่นเก่าจะเป็น 35 วัตต์ รุ่นนี้จะเป็น 45 วัตต์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดที่รองรับได้คือ 105 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของแรมครับ ให้มาแล้ว8 กิก 1 แถว bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยให้แรม bus 2,600 มา แต่ CPU เห็นจริงๆ ก็ได้แค่ 2,400 ถูกไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มถึง bus 3,200 กันเลยทีเดียว สามารถใส่แรมได้ 2 แถวสูงสุด 32 กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอนะครับ จะสังเกตได้ว่าเจ้า Ryzen 7 4800H เนี่ยจะมาพร้อมกับกราฟิก on CPU ซึ่งเป็นเจ้าตัว Radeon นะครับ แล้วก็ยังมีการ์ดจอแยกก็คือ GeForce GTX 1660 Ti ด้วย แล้วเมื่อเราลองทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า Ryzen 7 4800H ตัวนี้นะครับ เทียบกันเลยกับ Ryzen 7 2700X บน Desktop เนี่ย เจ้า Ryzen 4800H เนี่ยแรงกว่าถึง 11%นะครับ แล้วเมื่อเทียบกับ i7 8700K เนี่ยแรงกว่าถึง 49%เลยทีเดียว แล้วก็ลองมาเทียบกับ Ryzen 7 3700X บน Desktop นะครับ แรงเท่ากันเลย ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ แรงกว่า Desktop PC หลาย ๆ เครื่องกันเลยทีเดียว ไม่ใช่แบบรุ่นเก่า ๆ นะ ยุคปัจจุบันเนี่ยแหละครับ อ่ะ ถัดมาครับที่ตัวการ์ดจอจากโปรแกรม GPU Z นะครับ การ์ดจอเป็น GeForce GTX 1660 Ti นะครับ มี CUDA Core เนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 1,536 หน่วยครับ ส่วนตัว Clock Speed เนี่ยทาง ASUS ครับเขาจัดการ Overclock มาให้แล้วจากโรงงานแรงขึ้นถึง 100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนแรมการ์ดจอก็เป็น6 GB GDDR6 นะครับ เหมาะสำหรับการเล่นเกมอย่างแน่นอน ในส่วนการทดสอบประสิทธิภาพของ CPU ด้วยโปรแกรม Cinebench R20 นะครับ ผมทำการทดสอบเนี่ยสามารถทำคะแนนรวมนะครับได้ที่ 4,258 นะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของ CPU เนี่ย 86 องศาเซลเซียสนะครับ ที่ความเร็ว 3.75 กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ตัวอุณหภูมิ idle ของ CPU นะครับ เปิดเครื่องทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 40 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนบน test กราฟิกกับ 3D Mark Fire Strike นะครับทำคะแนนรวมไปได้ที่ 13,806 คะแนนนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิการ์ดจอเนี่ยจะอยู่ที่ 81 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนความเร็ว CPU เนี่ยทำได้ค่อนข้างสูงครับ ที่ประมาณ 4.0 ถึง 4.2 กิกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียว ส่วนความเร็ว SSD ที่ให้มาเนี่ยนะครับเป็นของ Kingston ครับ ความเร็ว read อยู่ที่ 1980 ความเร็ว write ที่ 974 เมกะไบต์ per sec นะครับ มีความจุรวมอยู่ที่ประมาณ 480 กิกะไบต์เท่านั้นเองนะฮะ ถือว่าเป็น SSD NVMe แบบธรรมดานะครับ ไม่ได้พิเศษอะไรมากมาย แล้วก็การนำมาทดสอบเล่นเกมนะครับ เกมแรกทดสอบกับ Rainbow Six Siege นะครับ ปรับกราฟิก Ultra ทำ frame rate เฉลี่ยได้ที่ 135 เฟรม per sec นะครับ ปรับ frame rate เนี่ยไหล ๆ ได้เลยไม่ต้องเปิด VSync นะครับ หน้าจอเขามี Adaptive Sync อยู่แล้ว 144 Hz เล่นเกมในแนวนี้กินสเปคไม่มาก อย่างเช่น Rainbow Six Siege หรือว่า Overwatch CSGO ได้ 144 เฟรม ปรับกราฟิกให้เหมาะๆสบาย ๆ แน่นอนนะครับ ถัดมาเกมยอดนิยมอย่าง PUBG ครับ กราฟิกแรกผมปรับเป็น Ultra ครับ โดดร่มลงแตะพื้น frame rate ทำได้ 57 เฟรม per sec นะครับ แต่ frame rate เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80 เฟรม per sec เท่านั้นนะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณ 75 ถึง 90 เฟรม แต่อยู่กลางๆที่ 80 สำหรับเกม PUBG เนี่ย RAM 8 GB ก็สามารถเล่นได้สบายๆนะครับ อุณหภูมิขณะเล่นเกมเนี่ย CPU จะอยู่ที่ประมาณ 88 ถึง 90 องศาเซลเซียสครับ แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80 องศาเซลเซียสเช่นกัน การ์ดจอทำงานถึง 90%กันเลยนะครับ แต่สำคัญที่ CPU เนี่ยทำงานชิวๆครับ 30%ที่ความเร็วถึง 4.1 กิกะเฮิรตซ์นะครับ CPU ถือว่าทำงานได้ดีมาก แรงแล้วก็ทำงานแบบชิวๆอ่ะ เอาไป stream เกมได้สบายๆ แต่จะ stream เกมนะ แรมต้องเป็น 16 GB แนะนำนะครับ แล้วผมก็ยังลองปรับกราฟิกระดับ Low ครับ ปรับแค่ View Distance Anti Aliasing แล้วก็ Texture เป็น Ultra ทำ frame rate ได้ที่ 90-110 เฟรม per sec นะครับ ก็ถือว่าทำ frame rate ได้มากขึ้น ตอบสนองเล่นเกมกับหน้าจอ 144 Hz ได้มากขึ้นอย่างแน่นอน ถัดมาครับที่เกม Battlefield 5 เกมนี้ RAM 8 GB ก็ลูกผีลูกคนจะว่าไหวก็ไหว จะว่าไหวก็ไม่ไหวนะครับ สามารถทำ frame rate เฉลี่ยในกราฟิกระดับ Ultra เปิด DirectX 12 นะครับ ได้ตั้งแต่ประมาณ 55 ถึง 70 เฟรม per sec นะครับ ในส่วนของ CPU เนี่ยทำงานค่อนข้างสูงครับ อยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับ แล้วก็ความเร็ว CPU จะอยู่ที่ 4.1 GHz การ์ดจอครับทำงานไปถึง 70% แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิการ์ดจอที่ 80 องศาเซลเซียส ถ้าถามว่าแรม 8 เล่นลื่นไหมก็เรียกได้ว่าเล่นลื่นนะครับ แต่ถ้าใส่ 16 8 กิก 2 แถวเนี่ยทำ frame rate ได้สูงกว่านี้เล่นได้ลื่นกว่านี้อย่างแน่นอน รวมถึงเอาไป stream เกม Battlefield 5 ได้แบบสบายๆ ถ้าเป็นเจ้า Ryzen 7 3750H บน TUF Gaming รุ่นเก่านะครับ บอกเลยว่า stream เกม Battlefield 5 เนี่ยลำบากแน่นอน แต่พอมาเป็น FA506 นะครับ CPU มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำงานได้เบาลง การนำไป stream เกมหรือทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันย่อมทำได้ดีมากกว่าแน่นอนนะครับ 8 core 16 thread อะไม่ดีได้ยังไงล่ะ แล้วก็มาที่อีกหนึ่งเกมยอดนิยมครับ Call of Duty Warzone เกมนี้บอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่บริโภคแรมเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันกินแรมครับ ปรับเกมทั่วๆไปเล่นแบบลื่นๆนะ 11-12 กิกะไบต์แน่นอนว่าเจ้า FA506 เครื่องนี้เนี่ยให้แรมมา8กิกไม่พอกินแน่นอนครับ เล่นยังไงก็กระตุก ปรับกราฟิกยังไงก็กระตุก ทางเดียวคือปรับภาพเป็นแค่ HD เท่านั้นครับ ปรับภาพแบบ preset HD เลยนะครับทำ frame rate ได้เนี่ยที่ประมาณ 80-90 เฟรมเท่านั้นนั่นเอง แล้วภาพก็ดูกากมาก คือ ไม่สมกับความเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ราคา 30,000 กว่าบาท เอาจริงๆ พอลองปรับกราฟิกครับเป็น Full HD นะ จากเดิมเป็น HD ปรับมาเป็น Full HD ระดับ Ultra ครับ อย่าเล่นเลยฮะ กระตุกชิบหาย frame rate ทำได้ก็ 20-30 เฟรมนะครับ แล้วก็ลองปรับกราฟิกจากเดิมเป็น Ultra ลดลงมาเหลือ Low ครับ โอเค ยังพอเล่นได้หน่อยหนึ่ง แต่ก็กระตุกอยู่ดีครับ frame rate ก็ 30-60 เฟรม per sec ไม่เกิน 60 อ่ะ หน้าจอก็ 144 อ่ะ โอ้โห มันไม่เหมาะกับตัวเครื่องเลยคือใครจะเล่นเกม Call of Duty Warzone หรือเล่นเกมในปัจจุบันนี้ทุกเกมอ่ะ ผมแนะนำเลยอ่ะ ซื้อเครื่องมาใหม่ให้เขาอัปเกรดแรมเพิ่มไปเลยไป 16 GB ทำงานได้ดีกว่า เล่นเกมได้ดีกว่า เอาเป็นว่าอัพแรม 16 ใช่ไหมมึงสบายใจกว่านี้แน่นอน ไม่ต้องมาอดทนอดอู้อยู่กับแรม8กิกให้มันเหนื่อยใจนะครับ ซื้อมาแรม 16 จบกว่าแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับประสิทธิภาพของเจ้า TUF FA506IU ตัวนี้ครับ ผมบอกไว้เลยว่าประทับใจนะ กับ CPU Ryzen 7 4800H เนี่ย แรงสมคำล่ำลือเป็นพลานุภาพของ 7 นาโนเมตรที่ผลิตให้เราได้ใช้งานกัน ต้องบอกไว้เลยว่าซาบซึ้งตรึงใจมากๆนะครับ แต่ที่หงุดหงิดอย่างเดียวคือแรม8กิกนั่นแหละ จริงๆ มันควรให้แรมมาเป็น 16 กิกได้แล้ว ขึ้นราคาหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกแหมราคาตั้ง 32,990 ใส่มาสัก 33,990 ก็ได้เพิ่มมา1,000แรม8กิกคงไม่กี่ตังค์หรอกนะครับ ถ้าโรงงานเขาอัปเกรดมาให้อะแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับ การนำไปเล่นเกม ต้องบอกเลยว่าเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้อย่างแน่นอน ไม่ต้องถามนะ GTA 5 เล่นได้ไหมเนี่ย เล่นได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทุกเกมในอนาคตที่มันกำลังจะออกมาเนี่ย ยังไงก็เล่นได้ แต่แนะนำคุณไปอัพแรมไป 16 มาเถอะผมขอร้องแหละ อย่าพยายามฝืนเล่นเกมด้วยแรม 8 เลย CPU มันทำงานได้แรงมากกว่านี้ ประสิทธิภาพตัวเครื่องมันทำงานได้แรงมากกว่านี้ ที่เห็นบางทีการ์ดจอมันวิ่งไม่เต็มเนี่ย เป็นเพราะแรมด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ตัวแรมเครื่องเนี่ยมันถูกแชร์มาให้กราฟิก on CPU ช่วยในการประมวลผลกับการ์ดจอด้วยอีกชั้นหนึ่งด้วย เหมือนกับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมีการ์ดจอ 2 ตัวช่วยในการประมวลผลนั่นแหละครับ ดังนั้นเห็นการ์ดจอวิ่งไม่เต็ม เห็นการ์ดจอทำงานไม่เต็มร้อย ไม่ต้องแปลกใจมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการไปทำงานด้านต่างๆ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ ซื้อไปทำเป็นโน้ตบุ๊ก Workstation ได้สบายๆเลย เหมือนเอา Desktop PC มาย่อส่วนอะไปทำ Photoshop Illustrator PowerPoint Excel Word ทั่วๆไปเล่น Facebook ดู YouTube ทำได้หมดนะฮะ สบายๆ หนัง 4K นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เปิดพร้อมกัน 4 เรื่องก็ได้อะเจ้า TUF 506 มันทำได้สบายๆอยู่แล้วครับ แต่คุณจะดูหนังได้สบายหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะฮะ เปิดพร้อมกัน 4 เรื่องผมว่าดูไม่รู้เรื่องอะแต่ถ้าเป็นงาน Workstation ที่ใช้ประสิทธิภาพสูงมากขึ้น เช่นตัดต่อวิดีโอครับสำคัญเลย RAM 8 ไม่พอกิน ขั้นต่ำ 16 ผมแนะนำยัด 32 เข้าไปเลยครับ ตัดต่อวิดีโอได้สบายใจแน่นอน ทุกๆวันนี้เนี่ยผมใช้ RAM 32 กับ Ryzen 7 2700X ในการตัดต่อวิดีโอครับ บอกเลยว่าประสิทธิภาพตัวเครื่องเนี่ยก็ใกล้เคียงกับตัวเครื่องนี้เลย ดังนั้นครับนำไปทำ Workstation ตัดต่อวิดีโอทำได้แบบสบายๆอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมเอาไปลอง render วิดีโอเนี่ยอุณหภูมิตัวเครื่องมันค่อนข้างสูงหน่อย 92 องศา เกิน 90 เนี่ยผมถือว่าร้อนนะ ดังนั้นครับควรจะไปหาพวก cooling pad หรือว่าเอาไปทำให้มันเย็นๆอ่ะ เช่นเปิดแอร์เย็นๆ หรือว่าอยู่ในห้องที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกเนี่ย จะช่วยให้มัน render วิดีโอได้ดีมากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับนี่เป็นโน้ตบุ๊ก heat pipe มันมีแค่ 2-3 เส้น พัดลมเล็กๆ 2 ตัว มันคงไม่สู้กับพวก heat sink ทรงสูงๆ หรือว่าชุด water cooling ที่ใช้กับเจ้าตัว Ryzen 7 2700X บนเดสก์ท็อปแน่นอนนะครับ ก็จะเสียเปรียบอย่างเดียวแหละเรื่องการระบายความร้อนเนี่ย ถ้าทำให้มันเย็นได้เมื่อไหร่บอกเลยว่าไม่แพ้เดสก์ท็อปอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนการนำไปทำ 3D render นำไปทำ SketchUp ออกแบบโมเดลต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่สเกลงานนะครับ แต่ถ้าเป็นน้องๆสถาปัตย์น้องๆวิศวกรจะเอาไปใช้ทำงานเอาไปใช้เรียน เครื่องนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ด้วยประสิทธิภาพ CPU ที่โคตรจะแรงนะครับ โดยรวม 32,990 บาท ผมมองว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพความแรงคุ้มค่ามากๆนะครับ ใครซื้อไปตอนนี้เนี่ยไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนกับ CPU 7 นาโนเมตร สถาปัตยกรรม Lenovo Ryzen 7 4800H ตัวนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ กับเจ้า TUF FA 506IU ถือว่าเปิดตัวออกมาได้น่าประทับใจในโน้ตบุ๊ก gaming ระดับเริ่มต้นที่ยัด CPU แรงๆ มาให้เราได้ใช้งานกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆคนเลยที่เข้ามาติดตามรับดูรับชมรับฟังกัน ขอบคุณทาง ASUS ครับที่ส่งเจ้าเครื่องนี้มาให้ผมได้รีวิวกันก่อนใคร วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอม กด Subscribe นะครับ กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับ ไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย